รอบนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมกับความมันความสนุกและความยิ่งใหญ่นะฮะ นี่คือมหกรรมงานโชว์เครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับ วันที่ 28 มีนาคม 2556 นี้นะครับผม นี่นะครับกับพวกเราทีมงานบุญลือออโต้คาร์เรดิโอเน็ตเวิร์กนะฮะจัดหนักจัดเต็มอีกแล้วครับท่าน และครั้งนี้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมแน่นอนนะครับพบกันได้นะครับที่โรงเรียนวัดห้วยสุวรรณตำบลดอนปูอำเภอศรีประจันสุพรรณบุรีครับ ยังไงอย่าลืมนะครับพี่น้องจังหวัดสุพรรณนะครับแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับไปสนุกกันได้นะฮะ ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนครับผมดีเจออฟเจ้าเก่าแอบจิตนะครับพร้อมโคยตี้สาวสวยเนี่ยมากมาย นี่คือฮาเลมชักเฮ้ยฮาเลมชกเฮ้ยฮาเลมเช็คเฮ้ยถูกแล้ว อย่างที่ดีเจบอกไว้นะครับถ้าเกิดพี่บุญลือจัดงานทุกครั้งเนี่ยโชว์ฟรีชมฟรีทุกครั้งครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม มีแค่ค่าเหล้าค่าเบียร์ค่าโคโยตี้อย่างเดียว รับรองงานนี้การันตีความอลังการแน่นอนนะครับระบบเวทีระบบไฟแสงสีอลังการนะครับ นี่คือเวทีแฟนต้าไลท์แอนด์ซาวน์นะครับไฟ LED ครบรูปแบบนะครับ ยิ่งใหญ่ที่สุดในย่านนี้นะครับ รวมถึงพร้อมระบบการถ่ายทำวิดีโอโดยทีมงานมืออาชีพนะครับนี่คือทีมงานเอกวิดีโอมือหนึ่งของเมืองไทยนะครับ ถ่ายกันสดๆนะครับ ลงแผ่นกันสดๆนะ อยากจะเต้นอยากจะตื้นอยากจะมันอยากจะดูโคโยตี้นะครับไปสัมผัสกันได้ใกล้ๆหน้าเวทีเลยนะครับ 28 มีนาคมนี้นะครับผม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่ 084 926 8872 นะครับ นี่คือบุญลือออโต้คาร์เรดิโอเน็ตเวิร์กนะครับ 88.50 นะครับ นี่คืออุ่นเครื่องความมันเท่านั้นนะครับผม เยอะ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 อ่ะ Ladies and gentlemen, welcome to Motor Show บุญลือ Auto Car Radio Network ยกย้ายยกย้าย ยังไงเตรียมตัวให้พร้อมนะครับสัมผัสบรรยากาศความมันและความยิ่งใหญ่นะครับ ความอลังการเต็มพื้นที่แน่นอนนะครับณโรงเรียนวัดห้วยสุวรรณตำบลดอนปูอำเภอศรีประจันทร์สุพรรณบุรีนะครับผม เจอกันแน่นอน 28 มีนาคมนี้ครับ แล้วทุกท่านเนี่ยจะได้สัมผัสกับโคโยตี้ lady สาวสวยนะครับ จากเมืองกาญจนบุรีนะครับกับทีมงานไอโคโยตี้นะครับ รวมไปโคโยตี้หลากหลายนะครับน่ารักเซ็กซี่แน่นอนนะฮะ เรียกได้ว่าขาวสวยเซ็กซี่หุ่นดีสามีไม่มีทุกคนนะครับ มีแต่ลูกครับมีแต่ลูก ลูกแมวฮะน้องๆชอบเลี้ยงแมว อันหนุ่มหล่อสาวสวยจ๋าอุ่นเครื่องความสุขก่อน 28 มีนาคมหน่อยเถอะนะ เยอะ ร้านไหนอยากจะมาทีมงานไหนอยากสนุกอ่ะไม่ต้องลังเลครับมาร่วมงานได้เลยนะครับ เรียกได้ว่างานนี้จัดยิ่งใหญ่ส่งท้ายเดือนมีนาคมนะครับ จัดทุกครั้งยิ่งใหญ่ทุกครั้งนะครับจัดทุกครั้งประทับใจทุกครั้งนะครับนี่คือบุญลือ Auto Car Radio Network ครับ เวที LED นะครับยิ่งใหญ่อลังการนะครับกับแฟนต้า Light and Sound นะครับ รวมถึงระบบการถ่ายทำนะครับด้วยทีมงานมืออาชีพนะครับกับเอกวิดีโอนะฮะ วันนี้อุ่นเครื่องกันหน่อย3เพลงเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวสัมผัสบรรยากาศจริงได้นะครับ 28 มีนาคม 2556 นะครับ โรงเรียนวัดห้วยสุวรรณ ตำบลดอนปูศรีประจันสุพรรณบุรีนะครับ เจอกันแน่นอนกับผมดีเจออฟเจ้าเก่าที่มันแอบจิตนะครับพร้อมโคยตี้เลดี้สาวสวยนะครับ และส่วนท่านใดเนี่ยสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นที่ 084 926 8872 นะครับ แล้วพบกันแน่นอนครับนี่คืองานโชว์เครื่องเสียง 360 องศา เรื่องของระบบการส่งสัญญาณนะครับเราส่งสัญญาณไร้สายนะครับผ่านระบบ FM 3 ตัวนะครับผม หลายคนอยากดูโคโยตี้ หลายคนอยากดูรถเครื่องเสียง หลายคนอยากจะมาเต้นเนี่ยวันนี้ก็สามารถร่วมงานได้ทุกคนนะครับ มันฟรีโชว์ฟรีชมฟรีทุกอย่างนะครับผม ยังไงแล้วนี่ผมดีเจออฟเจ้าเก่าที่ไม่ดับจิตเนี่ยเดี๋ยวขอตัวพักเบรกนิดนึงนะครับผมพบกันแน่นอนนะครับ 28 มีนาคมนี้นะครับโรงเรียนวัดห้วยสุวรรณ ดอนปูศรีประจันสุพรรณบุรีนะครับ แล้วพบกันครับเจ้านาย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 